ตุ๊กตา ฉันว่าเสร็จแล้วกลับกันเถอะ เอ๊ะ ตุ๊กตา ว้าว น่ารักจัง เอาไปด้วยดีกว่า เออ เขาว่ากันว่ามันเป็นตุ๊กตาผีนะ ใครที่อยู่กับตุ๊กตาตัวนี้ตอนเที่ยงคืนคนนั้นจะต้องตาย พูดอะไรของเธอน่ะ มาเป็นน้องสาวของฉันนะ น่ารักจังเลย ฝันดีนะจ๊ะ หวานรีบไปกันเถอะ จ้ารอฉันด้วยนะ เอียดโคร หวาน นั่นดูสิ ตุ๊กตาตัวนั้น หรือจะเป็นเพราะตุ๊กตาผีนั่นนะ ช่างเถอะเลิกคิดดีกว่า แอะ อ่านหนังสืออยู่เหรอลูก ค่ะแม่ นี่ จะให้ดูว่าแม่เจออะไร เป็นไงน่ารักไหม แม่ไปเอามาจากไหนอ่ะ แม่เห็นมันอยู่หน้าบ้านเราน่ะ สงสัยมีใครทำตกไว้ ตุ๊กตาตัวนี้ ต้องเอาไปทิ้งไกลๆ เหนื่อยจัง ทิ้งไว้นี่แหละ อย่าตามมาอีกล่ะ จะเที่ยงคืนแล้วพักแค่นี้ดีกว่า อะ จะเที่ยงคืนแล้วยังไม่นอนอีกเหรอคะ ลูกนี่ ขี้ลืมจริงๆ เอ้า นี่ อะไรเหรอคะ ก็นี่ไงล่ะ
หนาวอ่ะทนอยู่ไม่ได้
แม่เจอได้ยังไงคะ ก็ข้างบ้านเห็นลูกวางถุงนี้ไว้ ดีนะ ที่เราเอามาคืนให้ พรุ่งนี้ไปขอบคุณเขาด้วยนะ
โตเร็วขึ้น อดทนรอหน่อย
แม่ไปนอนก่อนละ เต็งเต็งเที่ยงคืนแล้วเหรอเนี่ย เต็งเต็งแซ่